ค่ะวันนี้พบกับแพทอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแพทจะพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวชมสวนสับปะรดสีนะคะ ตามข้างหลังแพทเลยนะคะ แพทจะพามาดูนะคะ ว่าสับปะรดสีของสวนนี้นะคะ มีอะไรบ้างมีสีอะไรบ้างนะคะ แต่ละต้นเนี่ยมีแต่สีโดดเด่นทั้งนั้นเลยนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแพทด้วยนะคะไปชมกันเลยค่ะ วันนี้แพทก็มีผู้ช่วยมาด้วยหนึ่งคนนะคะนั่นก็คือพี่ตาลนะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่พี่น้ำตาลนะคะหรือพี่น้ำตาลก็ได้ค่ะ พี่เขาจะจะมาช่วยมาดูนะคะ
ค่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูนะคะ สับปะรดสีนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็จะมีเยอะมากนะคะและแต่แต่ละต้นก็คือแบบสีไม่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ
เยอะมากทุกคน
อย่างอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีที่ออกแบบข้างปลายเป็นสีแดงๆนะคะ ก็ข้างล่างก็จะเป็นสีเขียว
เหมือนแบบโดนสีสะบัดใส่ไงค่ะทุกคนสวยมากทุกคนดูใกล้ๆเลยค่ะ
นี่ดูเดี๋ยวซูมน้องให้ดู น่ารักมากนะคะ
เหมือนโดนสีสะบัด ค่ะแล้วดูของต้นนี้นะคะ เป็นสีสีเหมือนเหมือนลายงูเหมือนลายอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ
แล้วมันมันมีหนาม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเออ ตรงนี้ก็จะมีหนาม
แต่สีด่างสวยมากเลยค่ะ ด่างงูหรือด่างอะไรไม่รู้ค่ะดูตรงนี้
<laughs>
ตรงนี้ใบมันมีลักษณะเหมือนแบบต้นเศรษฐีเรือนในอะนะคะ เป็นออกสีเหลืองๆสีทองทองอะค่ะ แต่น้องคือสับปะรดสีนะทุกคน สวยมาก มีด่าง มีเขาเรียกว่าอะไรตกสีเหรอ
อันเออ มันมันเหมือนอันเมื่อกี้เลย
<laughs> ตกสี
สีน่ารักมาก เหมือนแบบเราสะบัดแบบ
ถูกกันเนาะสวยมากค่ะทุกคนดู
เออ น่ารักน่ารัก อ่ะ ดูตรงนี้ นี
ดูข้างหน้าทุกคนมี่อีกหลายพันเลย
เยอะมากเลยนะคะ
ตรงนี้ก็จะเหมือนต้นอะอะไรนะ ที่ใบสีแดงๆอะ <laughs> จำไม่ได้ทุกคน
ใบไม้
<laughs> ไปสีเขียว
<laughs> ก็คือมาที่นี่นะคะ ก็คือไม่ค่อยรู้เรื่องเอ่อต้นไม้อะไรเท่าไหร่นะคะ อันนี้อันนี้ชอบมากแบบต้นเล็กๆ สวย
ทุกคนดูแลนด์มาร์คตรงนี้ ตรงนี้คือแบบ
เป็นยังไงคะ
ลาย ลายสีตกใส่กระถางสีใส่เงี้ยค่ะทุกคนดูสวยมาก
สวยสวยสวย
สวยมากนะคะ ยอมรับว่าสวนที่นี่สับปะรดสีเลิศที่หนึ่งเลยตามแพทมาดูเลย ทุกคนดู ต้นนี้พุ่มนี้นะคะ คือราคาแบบนี้แพงมากนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ดูใกล้ๆเลย แล้วของสวนยังไม่กล้าบอกราคาเลยนะคะ กลัวเราตกใจ <laughs> ตามจริงเราก็ไม่ได้มาซื้อหรอก หรือซื้อ <laughs> ค่ะดูบริเวณรอบๆนะคะบรรยากาศสวนสับปะรด
ก็จะมีอยู่หลายสายพันธุ์ แต่ก็จะเป็นแบบสับปะรดสีเนี่ยแหละ แต่มันก็จะมีแบบ นี่นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้เหมือน
ไหน ลายอะไรอ่ะ
อันนี้ไม่เคยเห็นเลย
ม้าลายทุกคนใช่
เออ น่ารัก น่ารัก น้องน่ารักมาก
แพงน่าดูทุกคน <laughs> ลายมาลายมีอุ้ยมีดอกมีช่อของดอกมันด้วยสวยมาก <laughs> สวยจริงๆทุกคนลายมาลาย แล้วก็น้องก็จะแบบ
ชื่อ
ปลายน้องก็จะด่างๆออกม่วงๆแดงๆ
อ่าฮะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพานะคะ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ
ชั้นข้างบนนะคะ ชั้นที่สาม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้
อ่ะ แต่กล้องไม่ทันนะคะ โอ้โห เยอะมาก
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้นสามของสวนแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่น้องดูเป็นช่อตั้งขึ้นแบบ ก็จะมีแปลกๆแปลกๆหลายๆหลายๆพันนะคะ สวยอยากได้อยากเหมาแต่สู้ราคาไม่ไหวแน่นอน น้องแพงมากเป็นหมื่นเลย เพราะมันเป็นพันธุ์ที่มาจากมาเลเซียนะคะ เขานำเข้ามา
อืม เมื่อกี้คุยกับ กับป้าเจ้าของ เขาก็บอกว่า เขาส่งจากต่างประเทศนะคะ
คนบ้านเราก็ไม่ค่อยเข้ามาซื้อกันนะคะ ว่าราคามันสู้ไม่ไหวเนาะคนบ้านเราแต่ส่วนมากเขาจะส่งให้ต่างประเทศส่งให้แบบ คนที่ดูมีฐานะนิดนึงเขาก็จะซื้อไปตกแต่งบ้านอะไรประมาณนี้
อืม
นี่เหมือนสับปะรดบ้านเราเลย สับปะรดที่ปลูกกินปลูกขายค่ะ อันนี้ดู basic basic นะคะ
อันนี้มี เหมือนมีดอก
มีดอกด้วย น้องมีช่อดอกด้วยนะคะทุกคน
ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นสับปะรดเลย
ใช่
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายรอบๆให้ดู
น้องมีความสุขนะคะ
ตอนนี้ก็คือ อันนี้ก็คือชั้นบนสุดเลยนะคะ ก็จะมียาวลงไป รอบๆ
ค่ะ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ แพทกับพี่ตาลนะคะ ก็ได้พาชมสวนสับปะรดพวกนี้นะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอ่าทุกคนอยากรู้ว่าเออพิกัดอยู่ตรงไหนนะคะ ไม่ได้มีสปอนเซอร์เลยอะไรเลยนะคะ ราคายังไม่รู้เลยค่ะ เจ้าของจริงๆแกอยู่กรุงเทพนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะวันนี้เราแค่มาดูเฉยๆนะคะว่าเออว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ส่วนเรื่องราคาเนี่ยเราเราจะมาทำคลิปอีกทีนึงนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้ามาอีกแน่นอนว่าติดใจนะคะ แต่เจ้าของจริงๆไม่อยู่นะคะ
ใช่น่าเสียดายมาก
ค่ะ พิกัดก็คืออยู่ที่อ่าอำเภอพญาเม็งรายนะคะ อยู่โซนตลาดน้ำล่องเบี้ยนะคะ ถ้าทุกคนรู้จักของจังหวัดเชียงรายเนาะ
ก็จะใกล้ๆกันเลยอือฮึ
ใช่ค่ะ ถ้าใครสนใจก็มาได้นะคะ มามาตามแมปเลยค่ะ
<laughs> ใช่
คือตลาดน้ำล่องเบี้ยแล้วก็มันจะมีซอยเข้ามาถามคนร้านค้าแถวๆข้างนอกก็ได้นะคะ
ก็จะอยู่ตรงข้ามกันเลย
ใช่ค่ะ
ก็ขับรถเข้ามานะคะ ไม่ไกล ก็จะเจอเลย
ค่ะ ค่ะ และสำหรับวันนี้แพทกับพี่ตาลขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ วันนี้บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ ใช่